สวัสดีครับอยู่กับช่องชีวิตของฉันเดินทางด้วยรถไฟ วันนี้เราจะถ่ายขบวนสามหนึ่งเจ็ด กรุงเทพหัวลำโพงไปทางลพบุรีครับผม เนี่ยครับออกมาแล้ว ได้ ที เอส เอ็น ครับผม อืม โอ้ไปแล้ว อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่องผมด้วยครับสวสวัสดีครับ